ขอ GIF หน่อย น่ารักนะครับ หาไปได้เลยครับผมปรินซอยแกนนะครับผมใน Google หาเจอเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่ามันเป็นตัว GIF ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะรับความนิยมอยู่แล้วนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยหาค่อนข้างง่ายอยู่นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับพิมพ์มาได้เลยครับผมพิมพ์ว่าคันไตคอลเลคชัน GIF ก็ได้นะครับผม <laughs> สวัสดีครับผมทุกคนครับหนุ่มๆสาวๆสุดหล่อทั้งหลาย Hello everybody welcome อ้าวเฮียลืมเปิดกล้องไอสัตว์แป๊บนึงนะครับผมนะ Yeah ปู่ทำไมผม search แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ มึงพิมพ์คำว่าคันไตคอลเลคชันไปด้วย <laughs> ไอ้คุณอาซี่คุณ <laughs> เฮ้ยแต่แบบนี้ก็โมเอ๋คุณ เนี่ยจบแล้วคุณไม่ใช่แบบสายรักเรือที่แท้จริงเว้ย คุณแม่งเป็น fake ครับผมนะ คุณจะ fake ครับเวลาคุณจะรักเรือนี่ เวลารักเรือนี่แบบนี้ครับผมนะ สวยงามอ๋อ so beautiful ไม่มีหรอกความสวยงามแบบในเชิงเหมือนกับเป็นแบบ เป็นความสมมุติขึ้นมาหรือว่าเป็นอะไรนี่เราไม่สนใจความสวยงามแบบนี้นี่ความสวยงามแบบนี้มันดูแบบ มันดูเป็นอะไรที่เหมือนกับมันดูหมกมุ่นมันดูเป็นกิเลสตัณหานะก็ไม่สวยเห็นไหมเนี่ยแบบนี้สวยตรงไหนครับผมนะบิสมาร์กไม่เห็นสวยครับผมนะนี่ครับผม real men ครับทุกคนครับลูกผู้ชายแท้จริง วีบเลยที่แท้จริงต้องชื่นชมกับความงามแบบนี้ครับผมนะ นี่คือความงามที่แท้จริงครับผมนะ Oh my god โอ้ดูโครงเหล็กนั่นสิครับผมนะโอ้โหดูป้อมปืนนั่นสิครับผมนะ โอ้ เสียดายไปจมในมิดเวย์ครับผมนะ เดี๋ยวหาว่าผมเป็นวีฟคันไตครับนะจริงๆก็ไม่ใช่ไม่เชิงผมได้นี่ไปแล้วนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเช็คอินกันหน่อยนะครับกับตัวของ Azur Lane นะครับหรือว่า ชื่อภาษาไทยมันคืออะไรวะแป๊บนึงนะกองเรือสีครามอะไรอย่างงี้ใช่ปะใช่ปะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะไอเรือสามโมเอทะลุจักรวาลอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็มีเรือใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆเป็นเรือ rerun แหละนะครับซึ่งก็หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีตัวของนี่แหละครับผมนะบิสมาร์กนะครับผมซึ่งก็เป็นเรือที่ทุกคนน่าจะอยากได้กันนะครับจริงๆส่วนตัวผมอยากได้เพราะว่าในตอนคันไตผมเป็นปมนะครับว่าผมเปิดเรือเฮี้ยนี่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรือที่สวยงามเป็นเรือที่สง่างามนะเอาจริงครับนี่ครับบิสมาร์กนะครับผมกระโปรงสั้นๆนะครับแต่ว่าอ่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากันนี่ครับผมนะบิจี้ของเรานั่นเองนะครับผม ใน Azur Lane เขาเรียกว่าบิจี้ได้ปะ คือเพราะถ้าเกิดว่าเป็นในตัวของแบบถ้าเป็นในตัวของไอ้คันโคมันเรียกว่าบิจี้ได้ไงแต่ว่าในนี้เรียกว่าบิจี้ได้ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับแล้วก็มี skin ตัวหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะรอคอยในการจัดซื้อจัดจ้างกันอยู่นะครับผมนะนี่ครับถ้ามีเซปปี้แล้วผมนะโอ้โหเด็กขี้โอ้โห แหมชี้ชี้แหมโลลิคอน <laughs> ดูน้องเขาชี้ครับดูน้องเขาชี้นี่คุณดูไว้เอาพวกโรคจิตทั้งหลายที่แบบเล่น Azur Lane นะครับผมนะโลลิคอน <laughs> ทำไมต้องทำเหมือนกับแบบเรียกว่าไงดีทำไมน้องต้องแบบว่าทำแบบปากบากเบ้ด้วยใช่ไหมครับผมนะโกรธอะไรใครมาลูกน้องขาสวยอุ้ย เฮ้ยพวกคุณทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดาเมะดาเมะดาเมะไม่เอาสิลูกไม่เอาสิเดรกนะครับผม holy fuck skill แม่งยาวเป็นบรรทัดเลยเหี้ยยังกับยูกิโอไอ้เหี้ยนะครับผมว่ากันไปครับ golden อะไรอ่ะโอ้โห โอ้ บอยไอ้เหี้ย ตายห่าแล้วเดี๋ยว YouTube มันจะเข้าใจผิดว่าเหมือนกับกูแอบเปิดเอโรเกะอ่านไอ้สัตว์หอมเฮ้ยคุณอย่าคอมเมนต์ดิเหี้ย โอ้โห โอ้ยตายประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะครับของตัวของแบบในสงครามกองเรือนะครับของโลกก็คือว่าตัวของ ฟูบุกินะครับผมนะยิงตัวของแบบเครื่องบินโดยใช้ปืนอะไรวะไอ้ปืนมมของแกยิงอะ <laughs> ที่แบบในตอนที่มีใครเคยดูตัวของแบบไอ้คันโคเวอร์ชันอนิเมะอะ ไอ้คันโคเวอร์ชันอนิเมะที่แบบว่าตัวของแบบฟูกิมันเหมือนกับมันเอาปืนเล็กๆของแกอะยิงตัวของเครื่องบินต่อต้านอากาศยานแล้วแบบคนก็ไปบอกว่าเอ้ยเหี้ยมันไม่ make sense ว่าวะที่แบบไปยิงอะไรอย่างนั้นได้เลยเหรอแล้วแบบฟูกิมันก็มาแบบโหแม่งมาเป็นแนวแบบเจมส์บอนด์เลยครับไอ้เหี้ยฟูกิคือจอห์นวิกในโลกของแบบสงครามโลกของกองเรือครับเอาจริงๆเรือเยอรมันเป็นเรือที่ดีอะ เรือเยอรมันเป็นดีที่ดีแหมคุณพอดีผมไม่ได้เป็นซิมเรือเยอรมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมต่อได้วันนี้ผมก็แต่งนะครับบอกไว้ก่อนถ้าเปิดได้ครับผมนะแหวนวงที่3วันนี้อาจจะเป็นของบิสมาร์ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมนะ <laughs> ให้มันซิมให้สุดไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวเรือระดับต้นๆมันจะ overrate ไปใช่ปะอะไรคนอาจจะเบื่อแล้วแบบอะไรว่าอะไรก็บิสมาร์กอะไรก็กาเซเปลินอะไรก็แบบน่าเบื่อใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูแบบเรือแบบที่แบบว่า underrate บ้างลูน overrate ไม่เอานะครับผมunderrate น้องไมส์ไหนดูซิไมส์ U101 อ่ะไหนดูซิคือหลายคนอาจจะบอกว่าเรือเยอรมันดีตรงไหนใช่ปะ อุ้ย เฮ้ยแต่น้องแกน่ารักว่ะ ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เรียกว่ารักแรกพบอ่ะครับผมนะ โอ้ my god <coughs> ขาสวยจังอ้วนเฮีย101โอ้ย อะไรเนี่ย101โอ้ตายแล้ว โอ้ ยูกิบอย เนี่ยคุณเรือเยอรมันมีดีตรงไหนใช่ปะ เรือเยอรมันมีดีตรงไหนโถ่เอ้ยไม่เห็นมีดีเลยใช่ปะเฮอร์ไมโอนี่ อะไรวะวิงการเดียน <laughs> ไม่เอากูไม่เล่น Meme แล้วกันนะไอ้เหี้ยมุกนั้นแม่งเก่าแล้วไอ้วิงการเดียนเวเดโอซ่าอะไรนะโอ้โห โว้โง่ พวกคุณนี่แม่บอกไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องล้างสมองพวกคุณนะครับผมต้องล้างสมองพวกคุณในการใช้นี่ครับผมเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงครับผมนะ นี่พวกคุณแม่งแบบพวกคุณไม่เข้าใจ glory ของความสวยงามของเรือนี่ที่แท้จริงครับนะ อ๋อดูโค้งนี่สิครับผมนะ อ๋อดูประภาคารนั่นสิ อ๋อ so beautiful นี่คุณแม่งพวกคุณแม่งไม่เข้าใจ glory ของแบบความสวยงามของแบบเรือในประวัติศาสตร์เว้ยพวกคุณแม่งก็ตะหวีแบบพวกคุณอย่าหวีไปครับผมนะ พวกคุณต้องอันนี้กันนิดนึงแล้วผมนะ โอ้อยากเป็นไก่อ่ะ <laughs> โอ้ยอยากเป็นไก่อ่ะอาซึนะเรือใหม่เยอะก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยจริงๆในเกมนี้ครับนะอาซึนะเรา โหแป๊บนึงนะ ผมไม่อยากเปิด skin ดูอ่ะพวกคุณผมไว้ใจ skin ของแบบ Azur Lane เนี่ยปะ มันจะอันตรายไหมครับผมนะ skin ของ Azur Lane อ่ะผมควรจะกด Soft Voice of Spring ไหมครับผมนะ พอดีอันนี้ผมพูดเลยแล้วกันคือผมก็จำไม่ได้หรอกนะว่าแบบตัวของแบบมันเป็นยังไงครับแต่ว่า ได้ใช่ไหมครับไม่เหรออย่าอันนี้อย่าหรอทำไมอ่ะ โอ้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เคยดูหนังจีนหรอก็หนังกำลังภายในอะไรอย่างงี้ไงก็ธรรมดากี่เผาอ่ะก็ได้อยู่มั้ง ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยวหาว่ากูมองนานเดี๋ยวหาว่ากูโรคจิตอีกนะครับเดี๋ยวเฟมินิสต์เอาไปถล่มใน Twitter คุณไม่ได้ครับผมนะ <coughs> Azur Lane ไม่ได้เป็นเกมขาย skin นะเว้ย Azur Lane คือเกมแบบกลยุทธ์ไอ้เหี้ยคือเกมที่เหมือนกับเราต้องแบบเรียนรู้ประวัติศาสตร์โลกใช่ไหมครับนะแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ Vending Water and Serene Lotus อามากิยาว ไม่หรอกมั้งไม่เป็นไรหรอก YouTube เขารู้อยู่แล้วครับผมว่าแบบคอนเทนต์แบบไหนคือเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ1 2 3โอ้โห โห เฮียตกใจนี่คือเกมใน Play Store ทุกคนครับ โอ้เท่าไหร่แป๊บนึงราคาเท่าไหร่ <laughs> ราคาเท่าไหร่แป๊บนึง800เฮ้ย800เอง เขาถูกเลย800เฮ้ยถามจริงคือแบบเขาแบบทำไมเขาอุดมสมบูรณ์จังเลยครับเนี่ย โอ้โหตายแล้วโอ้ยเหงื่อตกครับสงสัยอากาศร้อนนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ร้อนเหมือนกันนะครับผมนะถ้าให้พูดตามตรงเลยกันนะอุ้ยชิบหายเอ้ยอะไรวะเนี่ย Azur Lane เฮ้ยถามจริงนี่เกมนี้อยู่ใน Play Store ได้ไงครับเนี่ย <laughs> อย่างที่บอกไปครับผมนะ YouTube ครับผมไม่ได้เปิดอะไรลามกนะครับนะผมกำลังดูผมกำลังศึกษาประวัติศาสตร์อะไรครับดูสิ สวยงามมากครับผมนะว้าวโอ้ so beautiful นี่เดี๋ยวหาว่าผมแบบไอ้นี่ไว้ดูแต่อนิเมะนี่ผมกำลังศึกษาประวัติศาสตร์อยู่คุณนี่ไงเป็นไงฮะประวัติศาสตร์ต่อไปซีรีอุสเอาให้หมดไอ้เหี้ยวันนี้เอาเข้าไป <laughs> ดูสัญลักษณ์อักษะตรงนั้นสิครับผมนะ so beautiful ดูดิฮะ อลังการงานสร้างมากนะครับผมนะมีแต่คนเสนอให้ผมแบบเรียนรู้ประวัติศาสตร์คุณดูเนี่ยฮะเป็นไงครับผมนะโอ้นี่เป็นแบบประวัติศาสตร์ของ Her Majesty Ship นะครับผม Sirius เป็นไงฮะดูสิเป็นไงครับเศษซากของประวัติศาสตร์ผมนะโอ้โหดูสิครับผมนะโอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ ว้าโอ้ ว้าวอุ้ยสวยงามมากครับเรือนี้ครับผมนะ เป็นไงฮะ 1,900 เอ้ยแต่900เด็ดกว่าตัวของแบบ900อะ art เด็ดกว่าตัวของแบบ1,000แต่ว่า1,000มัน Live 2D ถูกป่ะล่ะ ก็เด็ดกว่าโอ้สวยงามมากครับเรือนี้ครับนะMy boys, are you ready? ทุกคนครับพร้อมแล้วยังครับผมนะเด็กๆทั้งหลาย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับตัวของ Azur Lane นะครับครบรอบ2ปีนะครับเซิร์ฟ EN มีอะไรบ้างมีบริการให้เช่า oh my god มี โอเคครับมีบริการให้เช่าชุดนะครับผมนะ เดี๋ยวกัดซะเลยนี่ เงา <laughs> โรคจิตมากเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่างนี้ดิ Azur Lane กูสัตว์จะตั้งใจเล่นเกมนี้มาขาย skin อยู่แล้วไอ้เกมนี้โอ๊ยบากะเข้าใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่ผมแต่งงานด้วยก็จะมีตัวของแบบEnterprise นะครับเอ็นจังพอดีสงสารแกนะครับเพราะว่าแกแบบเรียกว่าแกทรมานมากในเวอร์ชันอนิเมะนะเพราะแกกลัวทะเลนะครับเราก็เลยแบบให้เปลี่ยนจากแกกลัวทะเลมาเป็นกลัวเราแทนนะครับทำไมคันโคไม่แจกแหวนบ้าง เนี่ยผมอยากได้เพลงนี้เป็นเพลง main menu ทำไงดีฮะ ได้ปะ save เนี่ยได้ปะวะ โอ้ไม่ได้อะไรวะมันเปลี่ยนได้ปะผมพอดีผมอยากเปลี่ยนเพลง main menu มากเลยจริงๆวะ <laughs> ผมจะเปลี่ยนเพลง main menu เป็นเพลงเนี้ย คือแบบเวลาเราเข้ามาในฐานทัพเรือใช่ปะไอตัวผมแบบเอ็นเตอร์ไพรส์ก็จะจ้องหน้าแล้วเราก็จะแบบ และเอ็นเตอร์ไพรส์ก็แบบ ช่องเรือเต็มครับผมปัญหาที่ผมยังไม่เคยแก้ได้สักทีนะครับผมตอนนี้นะฮะ ซูลุกะนะครับผมนะ เฮียกูโอ้โหแต่บูลินกูเยอะจริงอ่ะเดี๋ยวกูต้องย่อยบูลินทิ้งแล้วนะจริงนะครับผม บูลินโคตรเยอะเลยเก็บไว้ต้องหายไปเลยจริงบิสมาครับผม Are you ready, my boys? My boys, are you ready? เราปลดล็อกได้หลายๆอย่างเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้บิสมาร์ในวันนี้นะครับผมฉะนั้นนะครับผมนะ เอเตอร์ไพรส์ครับเอ็นจัง ได้โปรดเอาคู่ขาของเธอมาเอาคู่เกย์ของเธอมาซะฉันรู้ว่าเธอเกลียดกันแต่ว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันฉันทำให้เธอรักกันได้เวลาสานสัมพันธ์แล้วครับทุกคนครับผมนะผมว่าปู่ได้ U96 100% ทำไมคิดอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ถ้าได้ก็ดีก็ไม่รู้ครับผมนะถ้าได้ก็ดีครับผมนะ4 ชั่วโมงครึ่งบิดมาร์กกี่ชั่วโมงครับ บิดมาร์กเท่าไหร่4 ชั่วโมงครึ่งอะเอ็กโค5ลำไอ้สัส <laughs> ไอ้สัสเอ็กโค5ลำไป มี6 ชั่วโมงไหมไม่มีนะครับผมน่าจะเกลือแล้วผมนะแต่เรายังไม่เห็นแถวหลังนะครับเราเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ4ครับผมนะ5โชเนน fuck you 6อย่านะ อย่าไม่เตะกุดไซ please give me the boost please 8ครับผม oh my god จบแล้วว่ะ C36 ครับผมนะ น่าจะออกแล้วล่ะนะครับผมนะ SR ครับผมนะ น่าจะเค็มครับผมนะ อ๋อนี่ก็เป็นแนวแบบจูนิเบียมาเลยใช่ไหมครับผมนะอุนเมโนจิเดคิ ล็อกไหมอ่ะล็อกไปแล้วกันนะครับทำบุญไว้แล้วกันเอ้าก็ <laughs> ไอ้คุย <laughs> โอ๊ยแต่โอ้ยอายเขาอุ้ยคุณต้องไปทำอย่างนี้กับผมเนี่ยแป๊บนึงอะเซเลนกูจะเปิดให้หมดสักหน่อยอีที่นี่มาแบบกองเรือคุณเต็มไอ้หำ มาครับสองลำสุดท้ายเรานะครับผมนะ โอ้ no ไม่น่ารอดครับผม บิดมาร์ก โอ้ เรามาดูกันนะครับว่า6ลำนี้เนี่ยที่จะเป็น6ลำสุดท้ายเนี่ย จะมีบิสมาร์กหรือเปล่านะครับผมนะจัดไปครับผม finish it 1 2 3ไปครับ finish all เหงา รู้สึกว่าผมจะไม่เห็น6ชั่วโมงเลยเมื่อกี้นะครับผมนะ ว้าว ทำไมวันนี้เป็นอะไรกับเด็กวะเนี่ยกู โอ้ ยูนะนะสั่งนะครับผม U73 นะครับผม ได้อยู่ ล็อกครับผม เราได้4ชั่วโมง50นะครับไม่ใช่5ชั่วโมงแล้วก็ไม่ใช่6ชั่วโมงนะครับผม ใครอ่ะ
指揮官か。よし、このプリンス・オブ・ウェールズの。
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าไปทำเป็นมินิเกมแบบเป็นเกมแบบคลายเครียดในตัวของแบบพวกแบบโทรศัพท์อะไรนู่นเนี่ยนะผมว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีเหมือนกันนะจริงๆคือแบบเป็นเกมแบบวาดรูประบายสีแบบนี้ครับผมนะแล้วก็เหมือนกับแข่งทำเวลาอะไรอย่างงี้ถูกปะดูจากตัวสอนเลยต่างๆว่ากันไปครับผมนะ มันก็เพลินดีนะ ผมซาคาซึม ไม่เป็นไร